ใครได้คันนี้ไปบอกเลยว่าโคตรคุ้มนะคะ เพราะว่าเจ้าของเดิมเขาให้ชุดแต่งให้ของแถมมาแบบครบๆ โดยที่ลูกค้าไม่เสียเงินเพิ่มนะคะ เป็นตัวอัลติส All New หนึ่งจุดหก จี ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ รถบ้านมือเดียวแต่สภาพสวยมาก ออปชั่นให้มาครบแล้วนะคะ ได้ไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์นะคะ มีไฟตัดหมอกติดเพิ่มมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ยางปี ยี่สิบสาม กระจกเดิมแท้ทุกบานนะคะ ไม่พอคันนี้เจ้าของเดิมนะคะ เขาติดในส่วนของจอ Android มาให้ด้วยนะคะ เชื่อมต่อบลูทูธดูหนังฟังเพลงดู YouTube ดูระบบนำทาง Navigator ได้ ออปชั่นค่อนข้างครบเลยนะคะ ราคา สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะ ได้อัลติสปี ยี่สิบเอ็ด ไปใช้งานแถมออปชั่นแบบครบๆ โดยที่ลูกค้าไม่เสียเงินเพิ่มนะคะ ใครสนใจอยากได้รถสวยๆ ออปชั่นครบแบบนี้ไปใช้งานห้ามพลาดเลยนะ รีบทักรีบโทรรีบติดต่อหานัดได้บอกเลยว่าได้คันนี้ไปโคตรคุ้ม แนะนำไปอีกหนึ่งทางเลือกเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ เอฟ ซี ผู้ชมผู้ติดตามทุกท่านเลยนะคะ วันนี้กลับมาพบกันอีกแล้วกับณัฐเพชรยนต์นะคะสำหรับวันนี้นะคะ ณัฐมีรถอัลติสสวยๆหนึ่งคันมานำเสนอได้ชมกัน ใครได้คันนี้ไปบอกเลยว่าโคตรคุ้มนะคะ เพราะว่าคันนี้นะเจ้าของเดิมนะคะ เขาให้ของแถมมาแบบจุกๆเลยนะคะ กับตัว All New Altis หนึ่งจุดหก จี ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะคันนี้นะราคาถูกมาก สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท เป็นรถบ้านมือเดียวนะคะ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ให้ออปชั่นมาค่อนข้างครบเลยนะคะ ใครที่สนใจหรือว่ากำลังมองหารถไว้ใช้งานอยู่ห้ามพลาดเลยนะคะ แนะนำเป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะ ลูกค้าบอกเลยว่าได้ไปคุ้มค่าแน่นอนนะคะ ใครที่สนใจนะคะ รีบทักรีบโทรรีบติดต่อมาหาณัฐได้เลย เบอร์โทร ศูนย์ เก้า แปด สอง หก ศูนย์ เก้า ห้า แปด เจ็ด ณัฐเพชรยนต์นะคะ โทรมาแอดไลน์มาได้เลยนะคะ ยินดีให้คำปรึกษาช่วยทุกคันดันทุกเคสนะคะ ลูกค้าที่ประวัติเครดิตดีนะคะ มีเรทดอกเบี้ยพิเศษให้ด้วย เริ่มต้นที่ สองจุดสามเก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะคะ หรือลูกค้าที่ไม่มีเครดิตมีเรทดอกเบี้ยพิเศษให้เหมือนกันนะคะ ก็ได้เรทที่ สองจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะ ใครสนใจห้ามพลาดเลยนะคะ บอกเลยว่าคุ้มค่าแน่นอน รถมือเดียวนะคะ สภาพสวยปี ยี่สิบเอ็ด ให้ของแถมมาแบบค่อนข้างครบเลยนะคะ โดยที่ลูกค้าไม่เสียเงินเพิ่มแม้แต่บาทเดียวนะ คันนี้เลยนะคะ ป้ายทะเบียนนี้เลย เก้า กไก่ นหนู ห้าหนึ่งสองเจ็ด กรุงเทพมหานคร โลโก้ด้านหน้าเป็นแบบโครเมียมนะคะ สันเหลี่ยมคมฝากระโปรง มีให้เห็นชัดเจน ไม่มีร่องรอยลักยิ้มเลยนะคะ ไฟหน้าได้เป็นแบบโปรเจคเตอร์เรียบร้อยแล้วมาพร้อมกับไฟ daytime โคมไฟเดิมแท้จากโรงงานไม่มีรอยแตกรอยร้าวนะคะ แล้วก็ได้ในส่วนของไฟตัดหมอกนะคะ คันนี้ติดตั้งมาให้เรียบร้อยแล้วด้วยนะ สเปคเดิมโรงงานไม่มีไฟตัดหมอกนะคะ มาคิวมาพร้อมกับคิ้วโครเมียมด้านข้างนะคะ บอกเลยว่าได้ไปคุ้มค่าแน่นอนนะ ใครที่สนใจห้ามพลาดนะคะ แนะนำเป็นอีกหนึ่งทางเลือกเลยนะคะ คันนี้สวยมากนะ ฟรีดาวน์ผ่อน เก้าพัน นะคะ ลูกค้า ฟรีดาวน์ผ่อนอ่ะขออภัย ฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้นที่ แปดพัน บาทนะคะ รายได้ สอง เท่าของค่างวดเป็นเจ้าของรถคันนี้ได้เลยนะ สภาพสวยการันตีโครงสร้างนะคะ โครงสร้างเดิม บอดี้เดิม ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสี หรือว่าเปลี่ยนเครื่องอย่างแน่นอนนะคะ เช็คประวัติศูนย์โตโยต้าได้เลยนะ ในส่วนของตัวล้อนะคะของรถคันนี้ คันนี้นะคะได้เป็นล้อแม็กนะคะ เดิมแท้จากโรงงานเลยนะคะ แม็กเดิมจากโรงงานน็อตห้ารูโลโก้ตรงกลางยางขอบ สิบหก นิ้วนะคะ ได้เป็นยางปี สองพันยี่สิบสาม เรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ ยางปีใหม่วิ่งใช้งานได้ยาวๆเลย ช่วงล่างเดิมๆ ไม่มีคราบน้ำมันหยดไหลเยิ้มของเบ้าโช้คนะคะ เช็คประวัติศูนย์โตโยต้าได้นะคะ ออนไลน์ทั่วประเทศคันนี้ได้เป็นช่วงล่างตัวเดียวกับรถแคมรี่เลยนะ เป็นช่วงล่าง ที เอ็น จี เอ นะคะ แยกอิสระสี่ล้อ ดิสเบรกสี่ล้อนะ เป็นรถที่ช่วงล่างนุ่มนะคะ โฉมนี้บอกเลยว่าช่วงล่างนุ่มมากๆนะคะ ใครสนใจอยากได้รถสวยๆแบบนี้ไปใช้งานห้ามพลาดเลยนะคะ แนะนำเป็นอีกหนึ่งทางเลือก รีบทัก รีบโทร รีบติดต่อหานัดได้นะคะ คุ้มค่าแน่นอนนะ ในส่วนของกระจกมองข้างของรถคันนี้นะคะปรับพับไฟฟ้าเรียบร้อยแล้วนะคะ มาพร้อมกับไฟเลี้ยวด้านข้างนะคะ ติดฟิล์มมาให้รอบคันเลยนะคะ คันนี้กระจกเดิมทุกบาน มือจับประตูสี่ด้านเป็นแบบโครเมียมนะคะ แล้วก็กุญแจนะคะ เป็นกุญแจรีโมทระบบ Smart Entry นะคะ สามารถล็อกรถปลดล็อกรถได้จากมือจับประตูฝั่งคนขับเลยนะคะ ใครสนใจห้ามพลาดนะ ภายในของรถคันนี้นะคะ เป็นโทนสีดำนะคะ มือจับประตูด้านในเป็นสีเทาระบบเซ็นทรัลล็อกกระจกปรับออโต้สี่บานมีที่วางแก้วน้ำขวดน้ำแผงประตูมาให้นะคะ คันนี้มีที่เสียบ ยู เอส บี ด้านข้างให้ด้วยนะ ไฟตัดหมอกนะคะ เปิดได้จากปุ่มนี้เลยนะ ติดตั้งมาให้เพิ่มเรียบร้อยแล้วนะคะ เจ้าของเดิมแถมมาให้แบบจุกๆเลยนะ ลูกค้าได้ไปคุ้มค่าแน่นอนนะคะ พวงมาลัยนะคะ เป็นพวงมาลัยแบบมัลติฟังก์ชัน เพิ่มเสียงลดเสียงเปลี่ยนโหมดเพลงได้เชื่อมต่อบลูทูธได้นะคะ เลขไมล์ของรถคันนี้นะคะ ลูกค้าอยู่ประมาณ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นแปดพัน โลนะ ไมล์แท้ไมล์เดิมนะคะ เช็คประวัติศูนย์โตโยต้าได้เลย ไม่มีการกลับไมล์กอไมล์อย่างแน่นอนนะคะ คันนี้เป็นรถบ้านมือเดียวนะคะ แต่ว่าสภาพสวยนะ แล้วก็ไมล์ถือว่าไม่แรงนะคะ ได้จอ Android มาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ขนาด สิบ นิ้วลูกค้าเชื่อมต่อบลูทูธได้ ดูหนังฟังเพลงดู YouTube ได้ มีระบบนำทาง Navigator มาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ บอกเลยว่าจอตัวนี้ราคาหมื่นกว่าบาทนะ ลูกค้าได้ไปฟรีๆแบบไม่ต้องเสียเงินเพิ่มเลยนะคะ ส่วนตัวแอร์นะคะ คันนี้ได้เป็นแอร์ออโต้เรียบร้อยแล้ว เกียร์ออโต้นะคะ ระบบนำทางอ่าระบบการลื่นไถลมีมาให้พร้อม กล้องถอยหลังมีมาให้เรียบร้อยนะคะ ลูกค้าได้ไปคุ้มค่าแน่นอนนะ ภายในสวยๆเลยนะคะ เป็นโทนสีดำนะคะ ใครสนใจห้ามพลาดเลยนะ ลูกค้าผ่อน แปดพัน นะคะ รายได้ สอง เท่าของค่างวดเป็นเจ้าของรถคันนี้ได้เลยนะ ส่วนตัวเบาะนะคะ ได้เป็นเบาะ bucket seat นะคะ เป็นเบาะตัวเดียวกับรถแคมรี่เลย เบาะหนังนะคะ มาพร้อมกับรูระบายอากาศ เป็นเบาะหนังที่ระบายอากาศได้ดีนะลูกค้า เบาะไม่มีฉีกไม่มีขาดสติกเกอร์มอกมีให้เห็นชัดเจน หัวน็อตไม่มีรอยเขียบเขยื้อนนะคะ ลูกค้าแนะนำไปอีกหนึ่งทางเลือกเลยนะ ใครที่ สนใจนะคะ มองหารถไปใช้งานอยู่คันนี้แนะนำเลยนะ พวกสันเหลี่ยมคมนะคะ มีเห็นชัดเจน มาดูกันต่อในส่วนของห้องผู้โดยสารด้านหลังนะคะ บอดี้กว้างนั่งสบาย มีแอร์ด้านหลังมาให้เรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ แล้วก็มีกระเป๋าจิงโจ้ด้านหลังหนึ่งฝั่งไว้เก็บสัมภาระได้นะคะ ภายในไม่มีช้ำเลยนะ สภาพสวยเลยนะคะ คันนี้สภาพพร้อมใช้ใครสนใจห้ามพลาดนะคะ ฟรีดาวน์ผ่อน แปดพัน นะ รายได้สองเท่าของค่างวดเป็นเจ้าของรถคันนี้ได้นะคะ สวยๆเลยโครงสร้างเดิมทั้งคันป้ายทะเบียนนี้นะ ใครสนใจแอดไลน์หรือว่าโทรมาแจ้งหมายเลขทะเบียนได้เลยนะคะ เดี๋ยวนัดส่งในส่วนของรายละเอียดเพิ่มเติมให้อีกทีหนึ่งนะคะ ไฟท้ายนะคะได้เป็นไฟท้ายแบบ แอล อี ดี ไม่มีรอยแตกรอยร้าวนะคะ ลูกค้ามีไฟทับทิมติดตั้งให้เรียบร้อยแล้ว แล้วก็มีเซ็นเซอร์กันชนด้านหลังติดมาให้อีกสองจุดนะลูกค้ากระจกหลังติดตัวไล่ฝ้ามาให้เรียบร้อยแล้ว ไฟเบรกดวงที่สามมีเห็นชัดเจนนะคะ มาดูบอดี้ด้านหลังกันต่อนะคะสำหรับห้องเก็บสัมภาระด้านหลังคันนี้ โอ้โห มีถาดท้ายแถมมาให้เรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ ถาดท้ายยังไม่ได้แกะใช้งานเลยลูกค้า บอดี้ด้านหลังกว้างๆบรรจุเก็บสัมภาระได้เยอะพอสมควรเลยนะคะ ลูกค้า แล้วก็ในส่วนของโครงสร้างด้านหลังนะคะ ไฟท้ายไม่มีรอยแตกรอยร้าว ตะเข็บรอยเย็บเม็ดอาร์ตเดิมๆ หัวน็อตนะคะ ตรงฝากระโปรงด้านหลังสีเดียวกับตัวรถไม่มีรอยถอดหรือว่ารอยขยับเขยื้อนเลยนะคะ การันตีโครงสร้างให้เลยนะ ได้ไปบอกเลยว่าคุ้มค่าแน่นอนนะคะ ในส่วนของตัวคานด้านหลังนะคะ เดิมๆเม็ดอาร์ตมีเห็นชัดเจน รอยเชื่อมรอยต่อเดิมๆจากโรงงานนะคะ ไม่มีรอยบุบรอยยุบรอยชนเลยนะ โครงสร้างเดิมทั้งคันนะคะ ส่วนบอดี้ด้านล่างของรถนะคะคันนี้อุปกรณ์แม่แรงเครื่องมือครบนะคะ ไม่มีร่องรอยสนิมกัดกิน ไม่มีรอยบุบรอยยุบรอยชนนะคะ โครงสร้างเดิมทั้งคันการันตีให้เลยนะ บอกเลยว่าได้คันนี้ไปคุ้มค่าแน่นอนนะคะ ใครที่สนใจนะ ห้ามพลาดเลยนะคะ All New Altis หนึ่งจุดหก จี ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ คันนี้ได้ในส่วนของออปชั่นนะคะ พวกของแถมอุปกรณ์ต่างๆเนี่ยติดมาให้ค่อนข้างครบแล้ว โดยที่ลูกค้าไม่เสียเงินเพิ่มแม้แต่บาทเดียวนะคะ ราคา สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ มาดูกันต่อนะคะ ในส่วนของแผ่นเพจของรถนะคะ เป็นอีกหนึ่งจุดที่สำคัญ คันนี้นะคะ รถปี สองพันยี่สิบเอ็ด เลขเครื่องเลขทางตรง เช็คประวัติศูนย์โตโยต้าได้ออนไลน์ทั่วประเทศนะคะ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสีเปลี่ยนเครื่องอย่างแน่นอนการันตีให้เลยนะ หัวน็อตซอกประตูเดิมๆนะคะ ไม่มีรอยเข็บเขยื้อนเลยนะคะ บอดี้ภายในสวยๆ ไม่มีช้ำเลยนะคะ ลูกค้าบอกเลยว่าสภาพสวยพร้อมใช้นะ ใครสนใจห้ามพลาดนะคะ ในส่วนของภาษีของรถนะคะ หมดอีกทีนู่นเลย ตุลาปี หกแปด กระจกเดิมทุกบานโลโก้โตโยต้าติดอยู่ครบนะคะ ใครสนใจนะ ห้ามพลาดเลยนะคะ ลูกค้านัดแนะนำไปหนึ่งทางเลือกนะ ได้ไปคุ้มค่านะคะ คันนี้บอกเลยว่าคุ้มค่ามากๆนะ ใครสนใจนะคะ รีบทัก รีบโทร รีบติดต่อมาหานัดได้นะคะ ไม่ผิดหวังแน่นอนลูกค้า แนะนำเป็นอีกหนึ่งทางเลือกเลย
สำหรับเครื่องยนต์ของรถคันนี้นะคะ ลูกค้าเป็นเครื่องยนต์ Duo วี วี ที ไอ เครื่องยนต์รุ่นนี้นะบอกเลยว่าอึดถึกและทนมากๆนะคะ เครื่องยนต์ขนาด สี่สูบ หนึ่งพันหกร้อย ซีซี หนึ่งร้อยยี่สิบห้า แรงม้า รองรับน้ำมันเบนซิน เก้าหนึ่ง เก้าห้า อี ยี่สิบ อี แปดห้า เติมได้นะคะ อัตราการสิ้นเปลืองน้ำมันนะคะของรุ่นนี้นะคะก็ประมาณ สิบหก กิโลลิตรนะลูกค้าบอกเลยว่าใครได้คันนี้ไปคุ้มค่าแน่นอนนะคะ เอาไปใช้งานได้ยาวๆเลยนะลูกค้าเพราะว่าเครื่องยนต์ของเขาเนี่ยไม่ค่อยมีปัญหาอึดถึกทนอยู่แล้วนะคะ เครื่องยนต์โตโยต้าและนัดนะคะมีในส่วนของประกันเครื่องเกียร์ให้ฟรีหนึ่งปีนะคะ ลูกค้า ถ้ารถมีปัญหาอะไรเอาไปเข้าซ่อมศูนย์โตโยต้าได้เลยนะ เข้าซ่อมศูนย์ได้เลยนะคะหนึ่งปีนะคะ รับประกันเครื่องเกียร์ใครสนใจบอกเลยว่าไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ ภายในห้องเครื่องยนต์ไม่มีคราบน้ำมันหยดไหลเยิ้มนะคะ ลูกค้าหัวน็อตไม่มีรอยไขหรือว่ารอยขยับเขยื้อนเลยนะ พวกสติกเกอร์ต่างๆนะคะ เลข part อะไรเนี่ยมีติดอยู่ครบเลย มาร์กแต้มสีจากโรงงานมีเห็นชัดเจนนะคะ ซีลเดิมๆจากโรงงานถ้าเป็นซีลหน้าห้องเครื่องเนี่ยจะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ เม็ดอาร์ตนะคะ เดิมๆหัวน็อตตรงแก้มด้านใน สีเดียวกับตัวรถนะคะ ไม่มีรอยถอดรอยไขหรือว่ารอยขยับเขยื้อนเลยโครงสร้างเดิมทั้งคันการันตีให้เลยนะคะ คานด้านข้างเดิมๆนะคะ หัวน็อตไม่มีรอยขยับเขยื้อนเลยนะ หรือว่าหัวน็อตด้านหน้านะคะ เดิมๆโครงสร้างเดิมทั้งคันนะลูกค้าแนะนำไปอีกหนึ่งทางเลือกเลยนะคะ หัวน็อตแก้มด้านในอีกหนึ่งฝั่ง สีเดียวกับตัวรถเช่นกัน หัวน็อตฝากระโปรงไม่มีรอยถอดรอยไขนะคะ ตาปั๊มตรงฝากระโปรงมีเห็นชัดเจนนะคะฉงนกันความร้อนก็ยังอยู่นะลูกค้า เม็ดอาร์ตต่างๆ รูน็อตเดิมๆนะคะ ลูกค้าได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนนะ ใครสนใจหารถไว้ใช้งานอยู่ห้ามพลาดเลยนะคะ บอกเลยว่าได้คันนี้ไปคุ้มค่ามากๆนะคะ อัลติส หนึ่งจุดหก จี ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ ได้เป็นโฉมหน้า All New เรียบร้อยแล้ว เป็นรถบ้านมือเดียวนะคะ ได้ออปชั่นมาค่อนข้างครบเลยนะคะ เจ้าของเดิมแต่งมาให้ครบเลยนะ โดยที่ลูกค้าได้ไปฟรีๆ ไม่มีบวกเพิ่มนะคะ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ฟรีดาวน์ผ่อน แปดพัน นะคะ ผ่อนได้นานสูงสุด เจ็ด ปี แปดสิบสี่ งวด ดอกเบี้ยพิเศษนะคะสำหรับลูกค้าประวัติเครดิตดีเริ่มต้นที่ สองจุดสามเก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น หรือลูกค้าที่ไม่มีผ่อนสินเชื่ออะไรเลย ได้เรทดอกเบี้ยพิเศษเหมือนกันนะคะ ขยับขึ้นมาหน่อยเริ่มต้นที่ สองจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะลูกค้าใครสนใจ อยากได้รถสวยๆแบบนี้ไปใช้งานรีบทัก รีบโทร รีบติดต่อหานัดได้เลยนะคะ เบอร์โทร ศูนย์ เก้า แปด สอง หก ศูนย์ เก้า ห้า แปด เจ็ด ณัฐเพชรยนต์นะคะ โทรมาแอดไลน์มาได้เลย ยินดีให้คำปรึกษาช่วยทุกคันดันทุกเคสนะคะ ได้คันนี้ไปคุ้มค่าแน่นอนนะ แนะนำไปอีกหนึ่งทางเลือกนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ก่อนจากกันไปฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้นัดด้วย จะได้ไม่พลาดในการอัปเดตคลิปรถให้ได้ชมกัน นัดต้องขอตัวลากันไปก่อน ไว้เจอกันใหม่อีกทีในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ